เพื่อที่จะตามหาน้ำส้มสายชู และซ่อมรถแมรี่ให้จงได้ เราจึงได้หยิบแผนที่ที่เราลืมไปขึ้นมาอีกครั้ง และเริ่มดำเนินการภารกิจที่เราค้างคาไว้ นั่นคือภารกิจกู้คืนศิลปะในหลุยส์วิลล์ เมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสน็อก โดยเราจะไปที่นั่นเพื่อสำเร็จทุกภารกิจและได้ทุกอย่างที่เราต้องการ แต่โต้ก็เกิดง่วงขึ้นมาเลยขอไปนอนก่อน ผมและโต้ได้ขับรถคนละคันไปยังถนนสายเดิมที่เคยใช้ไปหลุยส์วิลล์แต่ครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีไม่เหมือนคราวก่อนที่เราโดนดักตีระหว่างทาง ถึงแม้คราวนี้จะมีฮอไล่ตามมา แต่ซอมก็ไม่เยอะอย่างที่คิด จนเราเนี่ยขับรถมาถึงค่ายทหาร ซึ่งเราก็เจอซากรถมากมาย แล้วก็ยังเจอกำแพงเนี่ยขวางกั้นรถอีก นอกจากนั้นยังมีซอมมากมายที่ดักอยู่หน้ากำแพง โต้ที่ขับมาก่อนเนี่ยก็ได้บอกให้ผมหนีไป ผมเนี่ยก็เลยขับรถเลี้ยวซ้ายไปที่ริมแม่น้ำแล้วล่อซอมมาขับเหยียบไปเรื่อยๆ จนซอมเนี่ยเริ่มน้อยลง ผมก็เดินลงมาตีเอง จนโต้ที่ได้ตายและเกิดใหม่เนี่ยได้มาเจอกับผม และโต้เนี่ยก็หยิบระเบิดไฟท้ายรถและเริ่มปาเพื่อกำจัดซอม ผมเนี่ยก็เริ่มไล่เหยียบซอมแถวนั้น แล้วก็เดินเก็บของในหมอก รอให้ซอมเนี่ยไม่ตายกันไป จากนั้นผมก็ได้เดินมาที่โหนดอีกครั้งแล้วพบว่าซอมเนี่ยหายไปหมดแล้ว ผมและโต้ก็ขับรถเข้าไปในเขตกำแพง และพบว่ามีค่ายทหารอยู่ ซึ่งเราก็ต้องทำลายประตูเพื่อเข้าไปข้างใน เมื่อเราได้เข้าไปข้างในค่ายทหาร และเริ่มสำรวจเก็บของเก็บปืนและมีดได้มาเนี่ย ระหว่างเก็บของเนี่ยเราก็ได้พบกับฝูงซอมนิดหน่อย แต่ก็ยังผ่านมาได้ ถึงจะลำบากไปนิดหน่อย แต่เราก็ได้ของมามากมายและขับรถผ่านค่ายทหารไปเจอแคมปิ้ง เราเลยขโมยรถแคมป์และขับต่อ จนเราเดินทางมาถึงเมืองหลุยส์วิลล์จนได้ ซึ่งการเดินทางเนี่ยมันง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ซึ่งใกล้ๆทางเข้าหลุยส์วิลล์เนี่ยมันมีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆและด้วยความที่ผมเนี่ยเคยได้ยินข่าวลือเรื่องว่ามันมียาแก้โรคโดนกัด แอนตี้โดนกัดวัคซีน ผมเนี่ยก็เลยบอกให้โต้เนี่ยหยุดที่นี่แล้วเรามาตามหายากันดีกว่า เมื่อผมลองเข้าไปเนี่ยก็เจอซอมมากมายวิ่งกรูขึ้นมา ออกมาเต็มไปหมด ผมเนี่ยก็เลยวิ่งหนีมาขึ้นรถ และก็ใช้กลยุทธ์ขับรถเหยียบหมุนซอมเป็นวงกลม เพื่อจัดการซอม ให้ผมเนี่ยสามารถจัดการซอมมากมายได้ แต่แลกกับเราต้องเสียรถคันนี้ไป จากนั้นผมและโต้ก็ได้เดินเข้าไปในโรงพยาบาลเพื่อหายา และได้เดินสำรวจหลายชั้น แต่ก็ยังมีซอมปะปายเหลืออยู่ เราเนี่ยก็สำรวจไปหลายห้องแต่ก็ยังไม่เจอยารักษาโรคโดนกัดเราสำรวจไปจนทั่วทุกตึกแล้วก็ยังคงไม่เจอเลยตัดสินใจออกเดินทางกันต่อโดยสถานที่ต่อไปที่เราเลือกจะไปเนี่ยก็คือโรงเรียนมัธยมเล็กๆใกล้ๆเราได้เลือกจอดด้านหลังโรงเรียนแล้วค่อยๆเดินบุกเข้าไปด้านใน เริ่มแรกเนี่ยเราก็โดนลุมตายอยู่แต่เราก็เริ่มเคลียร์ได้เรื่อยๆเมื่อเราเคลียร์ได้แล้วเราก็เริ่มค้นหากันด้วยผมเนี่ยคาดหวังว่าจะเจอชุด costume ใหม่ๆส่วนโต้เนี่ยตอนนี้โต้กำลังหาสเก็ตบอร์ดที่เดาว่ามันน่าจะมีอยู่ในโรงเรียนนี้เดินหาไปเดินหามาเนี่ยไม่เจออะไรสักอย่างมีสักเล่มปืนสักกระบอกหรือระเบิดสักลูกเนี่ยก็จะไม่มีเลยโรงเรียนนี้เนี่ยมันอะไรกันเนี่ย จนเดินไปที่โรงเรียนแล้วเนี่ยโต้ก็หายตัวไป ผมเนี่ยก็เลยต้องใช้ชีวิตในโรงเรียนรอให้โต้กลับมาเดินฉีกเสื้อซอมไปเรื่อยๆเพื่อหาด้ายเก็บไว้วิ่งไปที่โรงเรียนเหมือนไม่มีอะไรจะทำ เดินเปิดประตูออกไปสูดอากาศสักหน่อย จนผมเนี่ยก็วิ่งรอบโรงเรียนเพื่อจัดการซอมแต่ก็ได้เจอกับโรงยิมแล้วก็ได้อาวุธมาใช้ ผมเนี่ยก็เลยวิ่งเอาของที่เก็บมาได้ทั้งหมดเนี่ยไปเก็บในรถ แล้วก็มาวิ่งเล่นในโรงเรียนอีกรอบแต่โต้เนี่ยก็ยังไม่กลับมาผมก็เลยปล้นรถแถวนั้นเล่นๆแล้วก็ขับมาจอดข้างรถเดิมแต่มันก็ดึงดูดซอมเนี่ยให้วิ่งมาจนเกิดเป็นวิกฤตอีกรอบ ซอมเยอะจนผมจัดการไม่ได้ จนเนี่ยอยากจะให้โต้มาช่วยแต่โต้ก็หายไปไหนก็ไม่รู้ ผมก็เลยค่อยๆวิ่งล่อปีนกำแพงจัดการไปเรื่อยๆจนเวลาล่วงเลยจากมืดมาเป็นเช้าซอมเริ่มซาแต่ผมก็ยังไม่เจอซอมตัวเองเลยก็เลยวิ่งหาซอมตัวเองกันต่อ แต่ก็ยังมีฝูงซอมอีก ผมก็เลยวิ่งล่อซอมข้ากำแพงไปมาอีกต่อแต่ก็ยังไม่เจอซอมตัวเองอีกเลยก็เลยนั่งท้อแท้ พอนั่งทำใจได้แล้วเนี่ยก็เดินกลับไปเก็บดาบคาตานะที่ทำตกไว้แล้วก็เดินทางหาซอมตัวเองกันต่อ จนในที่สุดเนี่ยก็เจอซอมตัวเองอยู่ในโรงอาหารจนได้แต่ซอมผมเนี่ยก็มากมายจนต้องจัดการไปทีละตัวโดยการใช้กลยุทธ์ประตูจัดการทีละตัวและในที่สุดเนี่ยก็จะจัดการซอมของตัวเองได้แล้ว และก็เป็นอีกครั้งที่เซิร์ฟก็หลุดทำให้ซอมผมเนี่ยหายไปตลอดกาล วันต่อมาเนี่ยผมและโต้ก็ได้กลับมากันอีกครั้งสรุปว่าเมื่อวานเนี่ยที่โต้หายไปเนี่ยก็เพราะโต้เผลอหลับส่วนผมที่ของหายหมดตัวเนี่ยถึงจะท้อแท้แค่ไหนแต่ก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งโดยการหยิบของที่เราเนี่ยยังไม่ได้หยิบไปโรงเรียน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ได้หยิบใส่ตัวไปหมดแล้วตอนที่กำลังว่างแต่ถึงอย่างนั้นก็จะมีของเหลือให้ตั้งตัวใหม่อยู่ หลังจากนั้นเราก็เลยตัดสินใจออกเดินทางเก็บแลนด์มาร์คแปลกๆในเมืองกันต่อซึ่งที่ที่เราอยากไปกันเนี่ยก็คือคุกเพราะว่าเราเนี่ยเคยเห็นอยู่ใน trailer ของ Project Zomboid ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่เมืองนี้หรือเปล่าแต่เราก็สันนิษฐานว่ามันคือจุดเหลี่ยมๆที่อยู่ข้างในแมปผมกับโต้ก็เลยตัดสินใจขับรถไปที่นั่นกันจนโต้เนี่ยเริ่มง่วงก็เลยบอกให้เราเนี่ยหาที่นอนกันก่อน เราก็เลยจอดรถที่บ้านไม่ไหม้และกะจะไปนอนกัน แต่ลงไปไม่ทันไรเนี่ยซอมก็เริ่มทยอยกันมาทีแรกก็คิดว่ามีแค่น้อยๆแต่ตีไปตีมาเนี่ยซอมก็มากันแบบไม่หยุดไม่หย่อน จนเราไม่ได้หลับได้นอนวิ่งสู้ซอมกันยันเช้าก็ยังไม่หมดซอมเดินตามกันมาเป็นขบวนไม่รู้มาจากไหนกันเยอะแยะจนผมเนี่ยวิ่งสู้มันไปถึงรางรถไฟจนจัดการซอมได้แล้วไม่มีซอมไล่ตามแล้วเนี่ยผมก็ได้ดาบคาตานะมาเป็นของตอบแทน แล้วก็เริ่มวิ่งกลับไปไล่ฟันซอมข้างรถจนเคลียร์ได้ในที่สุดเช้าวันต่อมาเราตื่นมาในบ้านไฟไหม้ที่เดิมก็ยังโดนซอมลุมกันอีกรอบแต่โชคดีที่รอบนี้เนี่ยเราคุ้นชินแล้วเราก็แก้ปัญหาได้ไวกว่าเดิม แต่ฟ้าเนี่ยก็เริ่มมีหมอกลงเราก็เลยตัดสินใจออกเดินทางกันต่อดีกว่า จนเราเดินทางมาถึงจุดเหลี่ยมๆที่เราคิดว่าเป็นคุกจนได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าทางเข้าเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเพราะมันมีป่าล้อมไปหมดเลยเราเลยตัดสินใจจอดรถที่ลานจอดรถข้างๆก่อน แต่ก็กลายเป็นว่าพอลงปุ๊บเนี่ยซอมก็เข้ามาปั๊บซอมเยอะล้นเมืองจนขนาดผมเนี่ยยังไปติดอยู่ในมิติมืด จากนั้นผมและโต้เนี่ยก็วิ่งจัดการซอมกันไปทั้งบ้านจัดสรรโต้ที่ทนไม่ไหวกับความพ่ายแพ้เนี่ยก็เลยตัดสินใจ ม่องตัวละครในตำนานแต่งกายด้วยสีเหลืองและมีหัวที่โล้นผ่องใส ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคู่ปรับของเจ๊ติ๋วที่พวกคุณเนี่ยก็ไม่รู้จักและก็ไม่ต้องรู้จักก็ได้ ผมเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็นเจ๊ติ๋วมาเล่นกับมันด้วย แต่ก็ยังกู้ศพโต้ไม่ได้เลยเลยวิ่งหากันต่อแต่ก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยได้กลายเป็นศพแล้วก็หายไปคน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจออกเดินทางไปที่คุกป๊อกตามที่เราคาดหวังไว้ดีกว่าและก็เป็นไปตามคาดพอเดินไปถึงเนี่ยก็เจอซอมมากมายลุมดัก แล้วก็ตายแล้วก็ต้องลูปวิ่งวนกันอีกรอบ แต่พอดูไปดูมาเนี่ยที่นี่เนี่ยมันเป็นสนามม้านี่นะไม่ใช่คุกนี่ ผมเนี่ยก็ได้วิ่งแข่งกระโดดข้ามรั้วกับซอมแล้วก็ไล่ทุบหัวซอมทีละตัว จนในที่สุดเนี่ยเราก็จัดการซอมในสนามม้านี่ได้ สุดท้ายเนี่ยเราก็เข้ามาสำรวจโรงเลี้ยงม้า แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ และพอมาคิดคิดดูแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมมีของเต็มตัว มีคาตานะ มีโบติดหัว แต่ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่พลั่วอันหนึ่งเสื้อคลุมก็ยังไม่มีจะใส่ และสรุปเนี่ยเราเดินทางมาเมืองนี้กันทำไมกันนะ โดยเราจะไปที่นั่นเพื่อสำเร็จทุกภารกิจและได้ทุกอย่างที่เราต้องการ
แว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 ดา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 แวแว แปะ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 ดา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 